จริงรับรองว่าเลวว่านั้นเลย นึกว่าดีว่า ถ้าปนันโลกเลยไม่ปักโลกนี่มึงเปกูอยู่แล้วแล้วนาอยู่แล้วแล้วกู เดี๋ยวคน อีนาพลือได้ไม่ลงมือประจันกันทีซึ่งประจันกับมึงไม่มีตากเลย หน้าตาปนีมันบางนะ ไม่น่าเลยนะหักจัง อย่าง2 บาทมาเล่นตะเบินเบิ้นจีนาเพื่อ โอ้หลดอย่าที่แมม โลกเล่ก้อนแล้วไม่ปักโลกนี่เปอยู่แล้วเลย หัวก็หักมาเล่นแกล้งกับมากับเพราะไม่มีทางเลย ไอ้พี่นี่โอรสเป็นบ้าไม่ปักโอรสนี่ ไอ้โตครับนี่นากระตายเพื่อ โลกเล่อะไรกันโลกเล่กันไม่ปักโลกนี่เปอยู่แล้วแล้ว รถต้อยมานารถด้วนเพื่อ จะแม่มแบงเลยไอ้พี่นี่เว้ย มาปักแบงมา ไม่นานี่รถบดที่นาเพื่อรถเก่ง ไอ้พี่นี่แลกมาเป็นเว้ยเขาว่าใจเกิน มึงแพ้กูอยู่แล้วแล้วมึงกีนากูปลือได้ อันแพ้แล้วหัวห้อยแล้ว โลกแรกแกไม่ปักโลกนี่ อีนายต้องโอนหนูมึงเคยโฟ ยักแม่มยิงมือไงไม่รู้ ถ้ามันนั่นโล่งไงแกมันได้รู้กันทักทีกว่าป่ะ โลก็เหมือนกันง่าเลือดถ้าไปเพื่อนก็ไม่ปักอยู่ประเทศนี้ เดี๋ยวไปอยู่ประเทศอื่นแล้วน้องก็คุยบอกกันมึงนายากขึ้น เอาโล่งกัน ไม่ความมันในจำนวนก้อนแปดตัวกูว่าเท่ตัวมึงว่าเท่ตัว กูขึ้นก้อนเลยมึงรับต่อ ถ้าใครต่อพิษแพ้ติดแพ้เรียบร้อยเรียบร้อยมึงแพ้แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ตั้ง ทำไมว่าที่เพร่พลื้อคนเรา เอาว่ากันดู ว่ากันดิผมจะเป็นกรรมการให้ <coughs> เที่ยงไม่ไปดีกูไม่ได้กินส้มตายอุ้ง แค่กินส้มเที่ยงดี ไม่ให้ยากนี่อ๋อ แต่ว่าเที่ยงดี เอากูขึ้นเลยมึงรับนะ แล้วทองว่าพรังนี้ทางชมพนมพนัส โอ้ได้แก ให้ต้องว่าถึงพนัสกัน โยนกลอนตายกูไอ้ละ แล้วไม่เอ่ยโตไปออกไหนกู เตรียมไปเตรียมมาหัวติดแล้วนี่กู นี่มึงว่าเพื่อใครต้องเดียว ต้องว่าพรังนี้ทางชมพนมพนัส มึงว่าพี่ก็จังเดียวโอ้ นึกว่าว่าได้ทำตาอยู่ กูใช่แก้วติดเร็วนี่ อย่าช้านะช้า2 นาทีแพ้นะ ตามที่แพ้จริงแหละกูยังมืดอยู่8 ล้าน นึกไม่ออกอีกเลี้ยว ฟังว่าพลังนี้ทางชมบนมบนัด เห็นมูมัดมันมีคุณนี่หลอกเข้า เก็บแม่ว่างคือกูเดียน น่ะนี่ไม่ติดแล้วอันควร รุงว่าไม่ตันแล้วไหนว่าใจ โดนไม้เทียมกิ่งคด เดปลาคดนวดยาว ก็จุ่มไม้ไม่จะจุ่มปลาตามเชื้ออาทิตย์ยิ่งเลี้ยว ตั้งปลาเมาปลาแมวตั้งไม้แก้วไม้คุณ นกฮูกนกกังหมูตั้งเงี้ยวเนี่ยอันเดียวเล่นแกงกับแกงตั้งหน เนี่ยแล้วก็เล่นแกงตั้งหน ยำติดจริงเดียวนี่ ไม้ปาบไม้ปอนอยากลุ่นจางเล่นฉุนขึ้นตำลังปลายจังแก จ้างแล้วก็ตำลังปลายตั้งแกยำติดนี่ ไม่ตั้งไม้ตีนโลกไอ้โลกอินจีนต่อแร เต้าปากเบียวเลี้ยวเห็นคนล้นแคร่แคร่ปลาจอนเบบินฟลูขึ้นไปคู่ปลายาง เลิกแล้วครับ ไอ้แกว่าไม่เข้าไหนทีเดียว ทำไม ปลาชอนแบ้เปลดแล้วก็บินไปคู่ปลายาง พอรู้สึกว่าใช้ได้เหมือนกันในทอง ตกลงกรรมการตัดสินชี้ขาด ทองก็เก่งแก้วก็ใช้ได้เลยชี้ขาดว่าทั้งสองคนเสมอกันรางวัลไม่ได้ใคร คุณนึกแล้วว่ารางวัลไม่ได้เคย ข้องมันนี่ตัดที่ในเราเรียกเพื่อเสื่อมอย่างตวงฐานมันเลยใช่ ตกลงตัดสินเป็นบื้อ ทั้งสองคนได้กันแน่ศูนย์ 0 ลบ 0เหลือ20ขึ้นโรงเรียนวันนั้นก็0 ลบ 0เหลือ20รีบเดินทางกันต่อไปเถอะกลับเชิญเลยครับ เราที่นอกนี้จะมากันเพราะบายใจ นำเรือไทยมารู้ทางนี้กลางไฟออก โชคดีทองรักนี้จะกระพง บุกดงมาพระพับพระอะไร เดินไปคล่องใจเรื่องอะไรที่ก็เกียรไว้ หน้าโต มาทำไมจะกับผมยังสงสัย ไปทั่วโลกก็เขียนเรื่องอะไรนึกเล็กเล็กแปลกใจอยู่ไปมา ทอง นั่นป้ายอะไรใครเขียนไว้ข้างหน้าเรานะ นั่นอะครับ ลองดูดิตัวโตๆเลยข้างหน้าเรานะเขาเขียนเรื่องอะไรไว้ ใครเขียนเรื่องอะไรแกตัวไอ้เท้าไทยอุ้ม ทองไปอ่านดูสิ ใครเลยแก ว่าประกาศรายการแล้วมึง จงใจกับจูจัดแข่งนั่งแล้ว เห็นเขียนไปเย้ยเลยตัวไอ้ตั้ม ไปเล่ได้ต้องรายการไหนพวงวัวขวยทองมึง ไม่ใช่วัวขวยทองก็ว่าช่วยคงทอง ไม่โยคุณว่าวัวขวยทอง เห็นได้เมียมาก <laughs> ว่ารายการ มาเลี้ยวแล้วมึง <laughs> เห็นตัวไอ้เจ้า รายการมวยเอาช้า ไปอ่านเลยนะ ลองไปอ่านดูสิครับ ไม่พูดเลยสิครับ อะไรเหรอ อะไรนะ แต่การจุดหูไอ้ตองไอ้ดังโอ แม่กูแหละจี้ โอ้ กูไอ้ใหญ่การเย้ยยืนเล่ตั้งนานกินเนอะ ในรายการเด้อมาอยู่ นี่มันไปหัวแตกตัวกูนึกว่ารู้ อ๋อ ไอ้เด้อไอ้อยู่ อยากแก้มนี่ก็ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องกันเลยเหรอ พอดีผมเล่ไม่เห็นกันไม่ได้เอาแว่นมาครับ ไม่รู้เล่ไม่เห็นปะ เขาเขียนตัวเล็กเหรอ ไม่ใช่ตัวเล็กครับแต่ตาผมไม่ดีครับพอดี ตาไม่ได้ใส่เกือกกัน เกือกกันไม่ใช่เขาใส่ตาเห็นไหนพี่ตาเห็นไม่ใช่เขาใส่เกือก ก็ทำยาก ก็ข้างมวกเหรอ มัวกันมาจากก็ตากางไอ้ตาเห็นไหนพี่ก็กางว่ายายเจ็บตีนโอ้ เจ็บตีนมาจากก็กางมัวไอ้มาก็ใส่เวนโอ้ ตายแล้วกูตกไอ้ต้องเวนมาจากก็ใส่ว่ายายเจ็บตีนก็ใส่หลักตาหลักดวงใช่โอ้ ไม่ได้ความเลยถอยกันมาทางนี้ก่อน ไหนผมอ่านดูดิครับว่าเป็นป้ายอะไร โอ้โหทอง มันเป็นข่าวกีฬานี่ครับ อะไรก็ครับข่าวกีฬาข่าวกีฬาใช่ ข่าวกีฬาอะไรครับ คือชาวประเทศชาติชยานุสรณ์คว้าหญิงดาวอีดันเป็นประธานในการจัดเขาบอกว่า ไอ้นักกีฬาทุกคนที่เล่นกีฬาเป็นทุกประเภทเข้าไปทำการสมัคร ก็จะให้แข่งขันกับนักกีฬาทั้งหลายใครชนะเลิศก็จะรางวัลของมีค่า นักกีฬาทุกคนที่เข้าไปทำการสมัครนั้นจะได้รับแจกของชำร่วยทุกคน อ๋อที่ไหนอะครับที่เมืองชยานุสรณ์ ตอนไหนอะครับวันที่15เดือนหน้านี้ วันที่15เดือนหน้านี้ใช่โอ้ ถ้าปนั้นน่าจะนุกครับนะสนุกมากครับ ถ้างั้นทองงานก็เราเว้นไว้ก่อน ไปแข่งขันกีฬากันไม่ดีเหรอ ไปแข่งกันได้ครับที่เมืองชยานุสรณ์นั่นแหละ อ้าวถ้าปนั้นพวกก็ตกลงครับแต่น้องเล่นกีฬาเป็นนะครับเท่าที่ทองเห็นอยู่แล้วกีฬาทุกประเภทผมชำนาญเลย เรียบร้อยถ้าปนั้นพบไปโดยคนครับนักกีฬายอดทอง ถ้าปนั้นผมจะมักกันกับนักกีฬาขี้แคว เอากันเลยนะรีบเดินทางกันไปเลยทองเล่นกีฬาเป็นกี่ประเภท หลายประเภทครับทองเป็นหลายประเภทด้วยเหรอครับ ประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่หนึ่งจักรเยอร์ครับ ประเภทที่สองวิ่งทนประเภทที่สามบาสเกตบอลประเภทที่สี่ฟุตบอลประเภทที่ห้า ประเภทที่ห้ากระโดดไกลครับประเภทที่หกกระโดดสูงครับอ๋อทองก็เป็นหลายประเภท และตะแก้วเราเป็นกีฬากี่ประเภท หลายประเภทครับ ประเภทที่หนึ่ง วิ่งเพียว วิ่งเพียว วิ่งเพียวครับ ประเภทที่สอง ประเภทที่จ้องว่ายน้ำ ประเภทที่สามแจวเรือ ประเภทที่สี่ขึ้นโดด ขึ้นโดดเป็นกีฬาเหมือนกันกีฬาเป็นและ ประเภทที่ห้า โดดสูงกับประเภทที่หก ตุ่งแบด ตุ่งแบดเป็นกีฬาเหมือนกันอ๋อตุ่งไม่เป็นปลาไม่ใจจับ ไปตุ่งมาบนเขากับตุ่งลิงก็ มันใจได้ปลา ประเภทที่เจ็ดดักเชย ประเภทที่แปดถอแร่ ถอแร่กีฬาเหมือนกันเนาะมันถอดปากกว้างเลยได้พี่ได้ปลา ประเภทที่เก้า ประเภทที่เก้าทุ่มปลาครับ ประเภทที่10ขึ้นเมียเพื่อน ขึ้นเมียเพื่อนกินเหมือนกันเนาะขึ้นไม่เป็นพ่วงควันตังไว้ที ต้องรู้เลยว่าพ่วงมันอยู่หรือเปล่าอ้าวเป็นแล้วน้อง เอาละครับในเมื่อพร้อมแล้ว รีบเดินทางกันไปเลยพวกเรานะเข้าไปทำการสมัครรับรองว่ามีหวังชนะเลิศครับมีหวังชนะเลิศแน่พวกเรา ร้อยไถ แข่งขันกีฬาแล้วนุกโอ้นุกนุกอีกตายแล้ว ให้อย่างกองเชียร์มากๆเลยโอ้เล่นกันตายในสนามเลยแล้วคุย เอารีบเดินทางกันไปเลยครับพวกเราครับเชิญครับ และถ้าอย่างนั้นเราไปแข่งกันดูกันให้รู้เสียที ให้บุรีชยา พระเวียงหง ถ้าเราไปชนะกีฬา คงจะปลื้มอุรามาก นึ่งไม่ลำบากอะไร ในเวียงหง นำแก้วทองโยธานิแบกมาตรงและมุงเวียงวงใจยา เอ้ยนายพระธาโน มุงเวียงวงนัตยา พระธาโน ที่นี่ พยุหคีรีประเทศ เราจะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมที่เคารพได้รู้จักกับราชาแสนพยัพ ประมุขของพระราชอาณาจักรพยุหคีรี แสนพยัพผู้นี้ ก็เป็นผู้ที่มีอำนาจบาดใหญ่ไปทั่วทุกสารทิศ ทุกประเทศชาติจะต้องเกรงอำนาจอิทธิพลเขามาก เพราะเขาได้แผ่อำนาจบาดใหญ่ไปทั่ว หลายประเทศชาติโดยกันที่จะต้องตกเข้ามาเป็นเมืองขึ้น ก็มีภรรยาสองคนด้วยกันคนที่หนึ่งแก้วประดับคนที่สองแก้วประกอบ ก็มีลูกชายคนหนึ่งชื่อนายแสนอุดรซึ่งเกิดจากพระนางแก้วประดับ รุ่งอรุณก็วันใหม่วันนี้ราชาแสนพยัพก็จะมีเรื่องราวอะไรมาสนทนาระหว่างลูกเมียเขาติดตามต่อไปเลยครับ มาตะลุงเจ้าราชานิแสนพยัพ พร้อมแก้วประดับแก้วประกอบเอกนง ทั้งสองคนตาแม่เปิ้ลกระกาย มีลูกชายแสนอุดร ไม่ได้รอนอยู่เวียงห้อง พระบิดรสุดสมัครแสนจรัสจักรพงศ์ ขันคิดตกลงพอจะลาไว้เข้าใจ พอแพ้อำนาจบาดใหญ่ไปทั่วทิศ คนเกรงนิไปทั่วแดนแควนเวียงใหญ่ คือชีวาแสนพยับไม่ว่าใครต้องยำแยงเกรงใจไปทุกคนจนลือลั่นสนั่นไปทุกทิศ มาเอ้ย เพราะด้วยน้ำจิตเรานี้มีแต่กุศล ปรึกษาสนทนากันฟ้องคนแต่แม่พ้นพอจะเล่า ไอ้เธอเข้าใจ นี่อุดร แสนอุดรเอ้ย ถวายบังคมพระยาคาผู้เป็นพระบิดาผู้บังเกิดเกล้าสวัสดีเลยลูก สวัสดีไว้เวก ถวายบังคมพระยาคาผู้เป็นองค์พระราชาทันทีเคารพ <laughs> วันนี้ดอนกระเวกเตรียมตัวสิลูก เสด็จพ่อครับ เสด็จพ่อจะให้ผมไปไหนไม่ทราบครับ วัตถุประสงค์ของพ่อ ตั้งใจจะให้เธอรีบร้อนเดินทางจากประเทศชาติบ้านเมืองไปนี่ลูก ฮะ ให้ผมไปไหนครับ ให้แกน่ะไปสังเกตการณ์ทุกประเทศชาติที่เป็นเมืองขึ้นของเรา ไม่ว่าจะเป็นประเทศชาติใดที่ไหน ทุกๆ ประเทศที่เป็นเมืองขึ้นของเรานั้น ให้ไปสังเกตการณ์ว่ามีประเทศชาติใดที่มันคิดยกหูชูหางกับเราบ้าง เพราะทุกประเทศชาติน่ะ มันตกเป็นเมืองขึ้นของเราทั้งนั้น ให้ไปสังเกตการณ์ในทั่ว ใครคิดยกหูชูหางจะทำลายล้างบ้านเมืองของเรา ก็เราจะต้องจัดการซะก่อน เป็นการตัดไฟต้นลม เข้าใจไหม ก็แน่แหละครับ ใช่ เมืองใดที่เป็นเมืองขึ้นเราแล้ว เราจะให้มันยกหูชูหาง มันเป็นเอกราชเสรีไม่ได้ มันจะต้องเป็นเมืองขึ้นของเราต่อไป ใช่ครับเสด็จพ่อ นั่น ให้แกนะไปสังเกตการณ์ในทั่วเลยทุกๆ ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศชาติใดที่ไหนนะ แล้วแกก็รู้อยู่แล้วว่าทุกๆ ประเทศที่เป็นเมืองขึ้นเรานั้น ทุกปีที่มันจะต้องเก็บเอาแก้วแหวนเงินทองข้าวของสิ่งที่มีค่า ส่งมาให้เป็นเครื่องราชบรรณาการเราเป็นประจำทุกปี ปีนี้ไม่เห็นว่าประเทศชาติใดมันจะส่งมาเลย เมื่อแกไปสังเกตการณ์แล้ว ให้แกจัดการเก็บซะทุกประเทศ เพื่อเอาเงินทองทรัพย์สินสมบัติทั้งหมดนี้ มาพัฒนาประเทศชาติของเราให้รุดหน้าขึ้นสู่ความเจริญ เรียบร้อยครับเสด็จพ่อ ผมจะจัดการให้ถูกต้องเลยครับ สองคนนายเวก เรียบร้อยเลยพะยะค่ะ นั่นดีมาก ไปสิลูก ดอนไปทำงานแทนหน้าที่พ่อเธอนะลูกนะ ต่อไปนะเธอจะได้ยิ่งใหญ่และเป็นจอมจักรพรรดิไม่อย่างพ่อเธอละลูก เรียบร้อยเสด็จแม่ เมื่อพร้อม